อาหารในยุคนี้ที่ต้องกินเพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน ทั้งคนที่ยังไม่ได้ติดเชื้อโควิด หรือคนที่กำลังป่วยด้วยโควิด -19 และคนที่หายป่วยแล้วจากโควิด -19 มีวิตามินและอาหารอย่างน้อย 5 ชนิด เพื่อสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงในการที่จะต้านทานการติดเชื้อโควิด -19 1. วิตามินซีช่วยในการทำงานของเม็ดเลือดขาว ช่วยในกระบวนการของการฆ่าเชื้อโรค 2. วิตามิน A ช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน 3. ซิงค์หรือสังกะสีช่วยในการเจริญเติบโตและก็การแบ่งเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกัน ควบคุมกลไกหลักของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย 4. โปรตีนช่วยสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันต่างๆ 5. โปรไบโอติกและพรีไบโอติกซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชีวภาพและเป็นอาหารของจุลินทรีย์ พรีไบโอติกที่มีความทนทานและแข็งแรงที่สุดคือไซโลโอลิโกแซคคาไรด์อาหารประเภทนี้จะอยู่ในผักและผลไม้ ช่วยในการปรับสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้ ซึ่งเป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย